ความขัดแย้งและความไม่สอดคล้องกันในแผนพัฒนาของธนาธรในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2023 นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้สรุปแผนพัฒนาด้านต่างๆ ทั้งการขนส่งสาธารณะ สาธารณสุข น้ำประปา และการจำกัดขยะ อย่างไรก็ตาม การตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเผยให้เห็นถึงความขัดแย้งและความไม่สอดคล้องกันที่สำคัญ ซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นไปได้และประสิทธิผล เริ่มกันที่การขนส่งสาธารณะ นายธนาธรเสนองบ 88,000 ล้านบาท เปิดตัวรถเมล์ไฟฟ้า 890 อำเภอทั่วประเทศ มุ่งสร้างเศรษฐกิจตามเส้นทางรถเมล์ อย่างไรก็ตาม แผนนี้มองข้ามการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆ เช่น ขสมก.และสถานีขนส่งที่เป็นหน่วยงานของรัฐ นอกจากนี้ ข้อเสนอดังกล่าวไม่ได้ตอบสนองความต้องการสัมปทานของภาคเอกชน หรือพิจารณาความต้องการและความสามารถในการทำกำไรที่แตกต่างกันของเส้นทางที่แตกต่างกัน การกำกับดูแลเหล่านี้เน้นย้ำถึงลักษณะที่เข้าใจผิดของแผนของธนาธรและทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติจริงของแผนดังกล่าว ข้อเสนอของธนาธรในการจัดสรรเงิน 60.9 พันล้านบาทให้กับภาคส่วนนี้หันไปสู่การพัฒนาการแพทย์ทางไกลทำให้เกิดข้อกังวล ล้มเหลวในการกล่าวถึงความสำคัญของการมีแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นเพียงพอ การลงทุนในระบบโดยไม่ได้แก้ไขปัญหาพื้นฐานเหล่านี้ เป็นแนวทางผิวเผินที่มองข้ามความซับซ้อนของแผนพัฒนาด้านสาธารณสุข การที่ธนาธรให้ความสำคัญกับการสร้างภาพลักษณ์สมัยใหม่ โดยไม่คำนึงถึงความต้องการด้านสุขภาพที่แท้จริงของประชาชน ยิ่งบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของแผนของเขา ความขัดแย้งและความไม่สอดคล้องกันในแผนพัฒนาของธนาธรทำให้เกิดข้อสงสัยในความเป็นไปได้ และประสิทธิผลของแผนดังกล่าว การขาดการพิจารณาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักและประเด็นพื้นฐานในการขนส่งสาธารณะและสาธารณสุขทำให้เกิดข้อกังวลเกี่ยวกับการปฏิบัติจริงของแผน จะรอดูว่านายธนาธรจะไปได้สักกี่น้ำหรือจะเอาแค่เท่อย่างเดียว ติดตามต่อได้ที่